สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง
วัดกันต่อในเกมใหม่ กาปฏิทินก่อนไปกาคะแนนกันไว้ได้เลย 13 พฤษภาคมคือวันที่ประชาชนคนธรรมดาจะได้รับความสำคัญวันสุดท้ายหมดเวลาที่บรรดานักการเมืองนักหาเสียงทั้งหลายหยอดคำหวานใส่ ประชาธิปไตยในมือท่านสำคัญแค่ 40 กว่าวันช่วงการหาเสียงที่ผ่านมาและอีกไม่กี่นาทีในคูหาเลือกตั้งฉะนั้นถึงเวลาแล้วต้องคิดให้ดีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านจะฝากเป็นความหวังไว้ให้ผู้สมัครรายใด ฝากผีฝากใครกับพรรคการเมืองไหน อยากให้บ้านเมืองเป็นอย่างไรคิดเองทำเองกันในวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ทั้งที่ผ่านมาตลอดเดือนกว่าที่ผ่านมาก็เห็นแล้ว กลยุทธ์ของแต่ละพรรคงัดกันมาใช้ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะวิชาการหาเสียงที่ขมวดปมแล้วทุกปมคายไม่แตกต่าง พากันปลุกความกลัว ปั่นความชังและย้ำภาพจำด้านลบฝั่งตรงข้าม ไล่ตั้งแต่ต้นขั้วอำนาจเก่าฝั่งอนุรักษ์นิยมพรรครวมไทยสร้างชาติของผู้นำหน้าเดิมอย่าง บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกขอไปต่อจากที่แรกๆปลุกความกลัวไม่สงบต้องใช้บริการคนชื่อประยุทธ์แต่โค้งสุดท้ายไล่แสะทั่วแถมร่วมด้วยช่วยกันสกัดความแรงพรรคสีส้มก้าวไกล ออกคลิปพิฆาตเป็นชุด ย้ำฐานเสียงฝั่งตัวเองและกระตุกแต้มกลางๆให้แยงต่อความเปลี่ยนแปลง รวมทั้งชุดของเก่าชวนเคลิ้มฝันถึงสิ่งดีงามที่เคยมีมา ส่วนอีกพรรคคนละฝั่งอย่างค่ายเพื่อไทยกลายเป็นมีโจทย์ร่วมและตั้งโจทย์ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐโดยไม่ได้นัดหมายเป้าถล่มอยู่ที่พรรคยังเจนก้าวไกลนอกจาก2แคนดิเดตผู้นำแพทองธารชินวัตร กับเศรษฐา ทวีสินออกโรงบรรดาลูกค่ายยังต้องคอยคอรัสประสานเสียงแก้ปมจับมือยกเก้าอี้ให้ลุงจนโค้งสุดท้ายประกาศไม่จับมือ2ปอแก้ทางสูตรหลอนพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเพื่อไทยไล่แซะหนักค่ายส้มจี๊ดกระตุกกองเชียร์อย่าแผ่วอย่าปันใจให้ยึดโยงคนเคยทำ อย่าเสี่ยงกับคนใหม่และพวกมือใหม่ นำซ้ำช่วงทางตรงก่อนเข้าเส้นชัยไม้ตายจากแดนไกลโทนี่ดูไบตะโกนข้ามมาอีกรอบขออนุญาตดังๆอยากกลับบ้านก่อนวันเกิดมาเลี้ยงหลาน ขวัญใจรากหญ้าคนเดิมปั่นแต้มป่วนผู้คุมเกมบ้านเมือง นอกนั้นทุกปอมค่ายก็แยกฝั่งหลอนด้วยปม เอาไม่เอาลุง ชูประเด็นเชียร์ชังโทนี่กันหลายค่าย จะมีที่พยายามแทงทะลุก้าวข้ามความขัดแย้ง อย่างพลังประชารัฐ นอกจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแคนดิเดตผู้นำเดินย่องแย่งขายของอยู่เป็นพักๆส่วนลูกค่ายก็ไปคนละทิศคนละทาง ไม่เข้าใจคอนเซปต์ทีมยุทธศาสตร์ ไม่แปลความช่วยลุงบ้านป่ารอยต่อ ที่สำคัญกระแสคนกลางอ่อนในยุคสังคม ยังแบ่งข้างเชียร์ ทั้งหมดทั้งปวงหลังจากจบเกมเลือกตั้ง ปิดหีบนับคะแนนกันแล้ว เกมใหม่จะเริ่มเปิดมาในทันที นั่นคือเกมอำนาจที่แท้จริง กับภาพจำชัดเจน การเมืองวนเวียนอยู่กับคิวแข่งแย่งช่วงชิง จับขั้วเข้าสู่อำนาจ ฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล อะไรไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น ที่เคยเห็นแล้วก็เห็นอีก ทั้งลีลาพริ้ว ฉีกสัญญาปากเปล่ากับชาวบ้าน ดึงตัวดูดสอสอแจกกล้วยเลี้ยงงูเห่า เชิญชวนแหกค่ายสวนมติพรรคในการโหวตคิวสำคัญ รวมทั้งวิชาใต้ดินสารพัด เกมเตะสกัดขา ตัดสิทธิ์สส บอลไซคู่แข่งแย่งแต้มเติมเสียงตั้งรัฐบาล หรือของแรงฆาตกรรมการเมืองด้วยการยุบพรรค และที่เริ่มเห็นสัญญาณจ้อง ตัดหัวตัวยอดกันแล้ว จากคิวร้อนที่มือร้องเปิดไว้ ด้วยปมถือหุ้นสื่อ ทำพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตผู้นำพรรคก้าวไกลส่อเดินตามรอยเดิม บทเรียนซ้ำเก่าจากยุคค่ายอนาคตใหม่ อำนาจผลประโยชน์ ภาพการเมืองประชาธิปไตยที่คุ้นในสายตา ประชาชนข้างเวที โลกแห่งความจริงที่คุ้นเคย และชวนหดหู่กำลังส่อแววกลับมา ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ